หาแมว หาแมว เพื่อนกูโดนผู้ชาย ป้ากูโดนผู้ชายดุนะคะ ตอนนี้เฮากสิมาเด้อค่ะ ลาวจะมา ฉลองวันคริสต์มาสบ้านป้าอุมาคฤหาสน์แห่งคนรวย เขาว่าอยู่ต่ำๆเด้อค่ะเขาอยู่สูงๆ หอบค่ะ เฮ้ย คุณลังหลายเป็นยังไงเป็นยังละออก เพื่อสิมาหอด หอดแล้วค่ะ นี่คือ วังเป้ามา เราก็จะเห็น
ที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือเด็กหญิงอ้อม เขาที่แล้วไม่มีมันไง
ผู้ใดอยากได้แบตเตอรี่ สองเอสามเอ
เออ น้ำแข็งด้วย หนักมาก
น้ำแข็ง
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่
ยังบ่กินกูสิเอาแบตเตอรี่เนี่ยเลย
ปิดไฟหน่อยแสบตาไอ้ทูเธอไอ้นั่นอ่ะ ปิดไฟหน่อย
เขา ถ่าย
ต้องใส่ไฟด้วยเหรอ
เจ้า เจ้ามีปัญหาหยังหน้าเจ้าดำเพราะว่าก็เลยต้องใส่ไฟมันเลยแจ้งจางปาง
ไม่มัน มันโดนแสงมากอ่ะ
อีนี่มันเป็นหยังวะ
บอกซิบอกถามหมอถามดิบอกหมอมาอาการเป็นยังไงถามหมอถามหน่อย
มันตายสากมันง่วงนอน เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนอาการหนัก
เป็นหยังคืออาการหนัก
ถามบอกหมอมาสิ
หมอ
โคโรนาติคะ
ลุมส้ม
อู้มันบ่กินแอลกอฮอล์ค่ะ
ถึกลมส้มถึงลมส้ม
มันกินน้ำเปล่าเบิ่งน้ำเพื่อนกูเปลี่ยนไป ปาแกตกินอิหยังน้ำเปล่าคือกัน
น้ำเปล่าดูแก้วเล็กก่อน
เอ้า
สวัสดีครับทุกคน
แขกวี ไอ พี บางนั้น
สวัสดีครับ
เป้ยหลานสาว
อ้าว
เอ๊ะดูอ่ะแกเคยเห็นไหมมันไปบ้านแกเคยเอาอะไรไปให้เจ็บดูมาบ้านฉันมันเอามาให้หมดเลย
สันที่บิดแก้มนะคะ
เธอคิดดู
อ่าเอาของขวัญของของขวัญนี่คือของขวัญเจ้าบ้านนะคะ แยกเอา
เสียก้า
เสกได้เหรอ
ส่วน
เสียก้าเสียก้า
ส่วนข่อยว่ามีหยังค่ะน้ำแข็งค่ะกับแบตเตอรี่
ช่องพิษหน่อยช่องพิษช่องพิษ
เฮ้ยสั่ง
อะไร แบตเตอรี่กับน้ำแข็ง
ตัวกู
เอ็งเห็นจ้องฟิตหรือยัง
แล้วป้ามา
อีนั่นล่ะมันตัวฉัน
อะไร
ของอ้อมกับของพี่เพชร
จ่ายเงินค่ารถมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยยังเอามาอีกเนาะ
นี่คือเจ้าบ้านนะคะ
เจ้าเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าบ้าน นี่งานคริสต์มาสไทยๆเด้อค่ะ
โอ้ยได้อะไรมาฝากวะ
ได้กินหมูค่ะบ้านไผพาเฮ็ดหมูใส่มะเขือเทศบ้านป่าอุมาเด้อค่ะ
โอ้ย ของขวัญยุ่นแต่อ้อม ของขวัญยุ่นแต่คะ
นี่คืออาหารยูนนะคะ
แต่ประมาณไม่อีกเหรอ
ปื้ยบุญอ่ะ
กูนี่กินหลาย
กูจะว่ากี่โผล่มาสองสัตว์อะตอนนี้
ให้กินหลายๆหน่อยอ้อม จะว่า
วางก่อนไหมถุงน้ำแข็งกับแบตเตอรี่อ่ะ
บัว
เจ้าสีแบกไว้ห่อใส่น้ำแข็งกับแบตเตอรี่ให้
เพราะว่าเพราะว่าโมกูสั่งแบตเตอรี่อยู่ทั้งพุ่น
แล้วทุกคนมาตาตาปิ้งมา คุยกันแบบ ตั้งแต่ขึ้นรถมาผู้ใดกินแบตเตอรี่วะอย่างนี้เลยนะผู้ใดกินแบตเตอรี่วะผู้ใดกินแบบนั่งไล่กันได้หมดเลย
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่มีเหรอคะ นี่คือเจ้าของน้ำจิ้มซีฟู้ดดูสิ ไฟใสมากหมู่บ้านนี้
บอกกิน
เอาเอ๊ะ
แต่ละคน
คือบ่กิน
ไม่กินเหล้า
เอาอีนี่
วงโสวะ
จะเข้าไปทำไม
วนาเสวนาวันนี้
และมาถ่ายอะไรตอนหนูดูส
นั่งพับเพียบเลย
ดูสภาพหนูนี่มาถ่ายหนู
โอ้ยอันนี้สภาพคนกลัวผี
ไอออมมันนั่งยิ้มบึงเห็นเซเวเลียนสิตาฮารามิเดเรมาบิตาเซโบเห็นนะดา
Ja. Hvorfor det?
บ่บ่ได้อะไร
Ja, hun er sjenert, hun klarer ikke si noe ord. Derfor er det stille.
ไม่ใช่หรอกอีกินจะไม่รู้สิ
คุณรู้สึกหายใจว่าอะไรรู้สึกได้
Ja, det var en som snakket med meg her.
มีมีผู้ชายคนเดียวค่ะผู้ชายคนเดียวค่ะ
แต่เพราะว่ากลิ่นมันขึ้นมาเนี่ย
บ่ได้ฟัง
ความเย็นไง
นี่คือ เว้าเรื่องผีกันอยู่เด้อค่ะ
เอาเรื่องผีเหรอไม่มวนเลยเหรอ
อ่าน
แล้วแนวตะกีฬามา
Har ikke noe kald hvitvin?
มันไม่มีมีแต่วอดก้าป้าไม่กิน
อันนี้เด
ก็วัดกัน
ไปอีหยังไง
ดูสภาพหนูด้วย
มีซ้ำนี่แหละเมยแต่เมย
นี่คือคน
เขาเคยงานสุดท้ายงานซารีน่าน่ะ
เขาเคยมาแบบปากแดงนะ
เออ
วิ่งวิ่งวิ่งหนีผีวันนี้
ผี
ดูหัวมันสิหัวตั้งเลย
ผีหลอกว่างั้น
งอกขึ้นเลย
เขาก็ได้ยิน แต่เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่นายจะซื้อเตกีล่าไว้บ้านเป็นขวดเป็นไปไม่ได้น้อยมากถ้าวอดก้า
สภาพเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าตาน้องดาเป็นอย่างนี้
ผีตรงต้นไม้สาม
เชื่ออยู่
สามตนก็
ต้น
ใคร
ฟังทั้งบุญเด้อค่ะฟังทั้งบุญพี่น้องมาเศร้า
นี่นะ
ตอนที่คุยโทรศัพท์กันไง
ปีแล้วเห็นผีบ่คะ
ยังค่ะยังไม่เคยเห็นเลยค่ะ
คุยกันพูดถึงแต่กีฬา
เจ้าของบ้าน
บอกว่านางเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้พอดีเลยส่วนที่ไหนได้ไปซื้อไวน์มา
เจ้าของบ้านเคยเจอผีไหมคะ
เจ้าของบ้านเคยเจอแต่เคยเจอแต่ตัวเป็นๆในป่า
สามตน เติม
วิ่งป่าราบเลยกางเกงก็ขาด
ไปไปไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยัง
ไปเก็บเห็ดตัวค่ะเจอคนตายค่ะ วิ่งป่าราบเลยค่ะ
เอามามาแล้วข้างหลังเจ้าข้างหลังเจ้า
โอ้ยอีวุ้ยผีผี
ไปทาปากแดงเถอะ
อุ้ย
หันไปรอบนั้นก็ตกใจรอบนั้นอยู่
เบิ่งเด้อเจ้าของบ้าน
พี่ยังตกใจตัวเอง
บาสนักรบเพิ่นลูกลูกไม่ได้มาลบหลู่เด้อค่ะลูกอันมวนมวนกันซื่อๆอย่าเฮ็ดหยังข่อยเด้อ
ย่อ มาของยาก
Jeg var kald på føttene.
โอ้
น่าเกลียด
ดูบอยกิโลบโกอุด
ไอ้พวกนานามันกลัวหลานนี้
นึกว่าจะไป
ในบ้านมีชายคนเดียวห้ามโกอีกิโลบโอโกอุดดูสกว่าล่ะฮะฉันนะโดเซ
ในบ้านมีผู้ชายคนเดียวยืนสองคนเดอีแม่บอกมีคนเดียว
ผู้ชายคนเดียวห้ามออก อันนี้ใครเนี่ยโอ้ไม่ใช่อ๋อตัวนั้นเครื่อง ตัวนั้นเครื่องเก่าบนเอา
หนึ่งหนึ่งตัวครึ่ง มีผู้ชายหนึ่งตัวครึ่งเออไอเซเวรินตัวหนึ่งแล้วก็ไอวุฒครึ่ง
เอามันแบบเบิ้ง เบิ้งเบิ้งหน้า เบิ้งหน้าไอ้วุฒมันภูมิใจหรือมันโมโหว่าว่ามันเครื่อง
มันโมโหเลย
นี่
จงภูมิ
ใจ
ใจเถิด
ที่ได้
เกิดที่เกิดเป็นกระเท
ที่เกิดเป็นเครื่อง
ย
มันกระเทยเดี๋ยวมันเคิงหนึ่งเนาะโอ้ยเนาะเฮ็ดบาป
กินด้วยก็ได้
ไม่กิน
สนทนาของเราเราจะคุยเรื่องอะไร
ประดับรถ
ตอนนี้คุยเรื่องอิหยังค่ะปาแกตคะ
เรื่องลูกค่ะ เรื่องลูกตอนที่คลอดลูกกันค่ะ
การคลอดลูก
ประสบการณ์การคลอดลูก
อืม ประสบการณ์ที่เราได้คลอดลูก
พี่ พี่ดาวป้าดาวแกไม่เคยคลอดลูกนะคะลูกอะ
เดี๋ยวเคยมีอยู่ลูกแก
ไม่เคยคลอดลูกในนอร์เวย์
อ๋ออ๋อในนอร์เวย์ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวมันบานสวยเวลามันบานอ่ะสวยบานลูกบาน
แต่ประสบการณ์ที่ ประเทศนอร์เวย์นี่
ส่วนใครอยากรู้การคลอดลูกไปไหนวะ
ไม่เหรอคะอ๋ออันนี้
พูดถึงเรื่อง
ไอ้นี่ก็มี
ใส่น้ำเยอะมันก็บาน
คลอดลูก
ประสบการณ์
พูดถึงเรื่องคลอดลูกอยู่
เร็วแต่ถ้าใส่น้ำน้อยมันบานช้า
นี่มันรู้ดีค่ะ เพราะว่ามันคลอดก่อนเพื่อน
มันเอาออกบ่อย
ลูกกูตายหมดอีดอ
ตายในท้อง
ตายคาโถ
ตายเลย ลูกตายเลยลูก
ยายคาโถเลย มันคลอดในส้วมทุกคนเลยนะ
เอาคน
เออ
ทำแท้งหรือเปล่าเราอ่ะ ขยันทำแท้งหรือเปล่า
ทำแท้งทำแท้งบ่อย
เฮ้ยมด
ทำเองด้วย
มาก
มดมดลูกมดลูก
อืม
ไม่เคยใช้หมอ
แกเปิดเท่าไหร่นะ กี่เซน
สี่สิบเซนนู่นน่ะนะ
สี่สิบเซนของผู้หญิง
เปิดจริง
สิบเซนมันมันนึกภาพไม่ออกมันต้องเอาใช้ไหนตลับเมตรเอามาดูดิสิบเซนประมาณนั้น
ประมาณยิ้มสวย
มันเอาตลับเมตรมาเช็ค
คนในกระได
เพิ่นย่านเพิ่นย่านเพิ่นเถ่าเหรอ
อ้าวก็ทำอ้าวไม่ต้องญาติเราเองดูสีผม
ๆของฉันฉันก็บอกหลังประสบการณ์ฉันบอกหลังเหมือนกัน
ประสบการณ์คนที่
เอาเข้าไปเข้าไป
อะไรนะมดลูกเปิด
มาทำไมข้าวขาวในกล้องยังสวย
นี่คือประสบการณ์
ใช้ฟิลเตอร์
นั่งเหนือ
หนึ่งสอง
ของหน้าเหรอ
ไอเอ๊ะมันเห็นผีฉันมันกินข้าวเลยลงอยู่
หลังจากที่เรา
อันมันบอกว่ามันจำไม่ได้
หลังจาก
ดู มันถ่ายอีกแล้วมันถ่าย
หลัง หลังจากที่เราคุยเรื่องคลอดลูก
อะไรวันนี้พูดกันเรื่องอะไรเนี่ยวันนี้ฮะ
แล้วเราก็กลับมาเรื่องอะไรนะ
ติดตามกันนะไม่ไม่ไม่นั่นมันทิ่มคอนะ
เขาเรียกอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้มึงอย่าเผาอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไม่ผิด
ฉันดูว่ามันไม่ออกฉันก็เลยถอดกางเกงได้ฉันก็เลยสลับสลับ
อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้ง โอ้ยเจ มันถ่ายไว้น่ะ
อันนี้ก็บทบาทเกินจริงเกิน
โอ้ยพระแทง
กางเกงบอก ค่ะ
พอกำลังตอนนั้นกำลังพูดเรื่องหีกันอยู่ไง
เออพูดเรื่องของพ่อหมีก่อนเออ
เออเขาไม่มีก่อน
แล้วตอนนี้เรื่องอะไร
เออเรื่องหี
เรื่องนี้ เสร็จแล้วเรื่องลูกเสร็จแล้ว
แม่ปั๊มแม่เป่ามากเลยโอ้ยมันมันติดกูแล้วไอ้นั่นนี่ก็หันไปไปเปิดเห็นหีมันยังมาพอดีโอ้ยจะเป็นหมานมาสันมามันนี่หมาน
เอ๊ะ
แต่ยังไม่ทันได้เก็บเห็ดนะอ๋อ
นั่งเห็ด หมานนั่งเห็ดหมานนั่งหีเลย
เอ๊ะเห็นเห็นของแม่ยายอุมาบ่ปานใดเห็น
ไม่มี
ของไอ้มีถ่ายรูปเขาถ่ายรูปนะเขาก็
โอ้ยมีกับโพดโพ
นี่เห็นอะไร
ถ่ายรูปมานะ ใส่ปาตะกร้าด้วย โอ้โห ไอ้นี่ก็เละออก
ไอ้ ไอ้
บอคอยมีแหละคอยเห็นทางตรง
ไอ้นี่แก
อีนั่นเห็นทางเอียง ทางตรงกับทางเอียงเลยมันสัตว์ประกันมาเลย
นี่เห็นทางตรง
ไอวินบีฮาเมสเออ
ทางตรงกับทางเอียงอะไรสัตว์ประกันก็ว่ามันก็ใส่เก่งในดีที่มีอยู่สันดีดีนะไม่ใช่อันนี้นะเอาเออเออ
อย่า
ได้สิ
นางแกอีหยังก่อนนางแก
นางเกี่ยวหอย
หอยนางรม
ฮะ
Red Bull
อยู่ไหนล่ะอีเตอร์ชอชอป
เรดบู
โซเฟอร์กรี
จะเบิกนี่ล่ะค่ะทานอาหารแล้วก็เมาม้อยหอยสังในวง อ่าอาหารเนาะค่ะก็จะมีหลายเรื่องราวมาเม้ามอยกันทั้งเรื่องจริงแหน่เรื่องตลกขบขันแหน่ค่ะ แต่ส่วนมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องจริงเรื่องประสบการณ์ค่ะ น้องดาเจอผีมาค่ะ หลังจากเจอผีตั้งสติได้ก็ทาปากค่ะ แต่งโตวทาปากกัน รีบรอเดี๋ยวใส่กันหมดทุกคนนะคะ เพราะว่าหนุ่มๆกำลังสิมาร่วมงานค่ะ มาเบิ่งว่าหนุ่มหล่อทั้งหลายจะมีหน้าตาจั่งใดนะคะ คนที่สูงที่สุดเป็นนายแบบของนอร์เวย์ค่ะ เป็นเพื่อนของลูกชายป้าอุมาค่ะ
ผู้ชายสิมาค่ะ เลยต้องแต่งค่ะ
ส่วนลิปของเพชรค่ะ แท่งนี้ท่านได้แต่ใดมาบ่ให้หมู่ใช้นำเด้อค่ะ เพราะว่าสีนี้ต้องเป็นสีของเพชรคนเดียวเท่านั้นค่ะ นี่ล่ะค่ะหนุ่มๆก็มาร่วมงานก็เต้นสังสรรค์เฮฮาปาร์ตีค่ะ เป็นเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะก็ม่วนหลายก็ยังไคเขาอยู่นำอ่าผู้เฒ่าได้เนาะค่ะก็เฮ็ดให้ม่วนซื่นค่ะ เป็นธรรมดาคนแก่พอเจอหนุ่มๆหัวใจมันก็ชุ่มกระชวยค่ะ บ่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 ได้อ่านกินเด็กน้อยปานนั้นค่ะ ก็คือหยอกเล่น เล่นได้ก็เด็กน้อยก็ม่วนมีความสุขค่ะ เป็น
ด้านเหลืองเอาไป
Hva spiser du?
Thai ribbe.
ใจรีบนะ Er du sikker? ถามแล้ว ถามแล้ว เพื่อนกูโดนผู้ชายลุม
Vi har masse jeg
อู้มันอยู่อยู่สภาพนี้โดนผู้ชายลุมนะคะ
มีความรู้สึกว่ากระซุ่มกระซวย
ไอ้กูที่ชอบ ว่าจะรอมาพี่มาอีกสังอะไรกันไหนโอเค Stop
Ok, vi skal lære alle
โอเค girl ไหน
Tar
ยุกซายุกซายุกซา
เปิดให้หมดแล้วไง
เฮ้ย อารมณ์ค้าง ตอนนี้เพื่อนกูกำกำลังอารมณ์เดียวเอ้ย
ถ้าแบตกูหมดแล้วกูจะบ่ายกลับบ้านยังไงวะ
ไม่เป็นไรมีที่ชาร์จ
ชาร์จด่วนชาร์จ Ta bilde, ta bilde, ta bilde, danse, danse. Alex, Alex. Alex, ta bilde.
โยฮัน
Fan.